ขมิ้นโล25 บาท โลละ45 บาท
แต่มึงอยู่ ไปเอาเลย ซื้อเลยนะเดินตาม
มันต่อเปลือก นี่แครอท อะไร เห็นไหม ฟักขาวนี่ฟักเขียว นี่ก็ฟักทอง ขนมนี่ก็อะโวคาโด เนาะ นี่ส้มโอ นี่ก็แตง ส้มโอลูก ส้มโอเนี่ย น่าซื้อ ฉันจะพาไปดูลูกอีโปะ นี่ฟักทอง ฟักทองลูกใหญ่นี่ฟักเขียวๆดูนี่ฟักนี่ ฉันจะพาไปดูลูกอีโปะ มะม่วงหลายอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้วเล็ก คือส้มนี่ มันเป็นแม่มันอร่อยอยู่เด้อ มันส้ม จะไปไหนกัน มะม่วงหลายอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้ว ฉันจะพาไปดูลูกอีโปะ ใช่ป่ะ
ฟักทองอันนั้นนั่นแหละ
หรือ นี่อะไร ฟักทองหรืออะไร ฟักทองแบบนี้เฮ้ยพี่กิมฟักทองอันนั้นหรือเปล่า อะไร เห็นไหม ฟักขาวนี่ฟักเขียว นี่ก็ฟักทอง ขนมขมิ้นโล25 บาท โลละ45 บาท แตงโมลูกนี้ก็ เป็นโล น่าจะซื้อนะเนี่ย ซื้อส้มบ่ ส้มเนี่ย
ไม่อร่อยส้มเนี้ย
ซื้อส้มนี้ นี่อะไร ฟักทองหรืออะไร ฟักทองแบบนี้เฮ้ยพี่กิมฟักทองอันนั้นหรือเปล่า
แต่มึงอยู่ไปเอาเลย ซื้อเลยนะเดินตาม
นี่มะม่วงเรา <laughs> ม่วงแก้วขมิ้น ไปไหนกันแล้ว เล็ก คือส้มนี่ มันเป็นแม่มันอร่อยอยู่เด้อ มันส้ม จะไปไหนกัน เล็ก คือส้มนี่ มันเป็นแม่มันอร่อยอยู่เด้อ มันส้ม จะไปไหนกัน แตงโมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มหาลูกเลย โอ้โหซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูก ประหยัดจริง ร้านขนม พวก เขาทำยังไงกิน บัตเตอร์โดนัท ลูกละ69 บาทน่าซื้อ นี่ก็อะไร เห็นไหม ฟักขาวนี่ฟักเขียว นี่ก็ฟักทอง ขนมชามะม่วง ฝรั่ง ไปไหนกันแล้ว เล็ก คือส้มนี่ มันเป็นแม่มันอร่อยอยู่เด้อ มันส้ม จะไปไหนกัน อัลมอนด์ แคนตาลูป ลูกลายๆ แคนตาลูป น่าซื้อไปนะเนี่ย ถูกจริง ขายเป็นโลหรือว่าเป็นลูกเนาะ
ไปเอาเลย ซื้อเลยนะเดินตาม
ค่ะ นี่ก็สับปะรด ค่ะ สับปะรด เขาทำยังไงกิน บัตเตอร์โดนัท ลูกละ69 บาทน่าซื้อ นี่ก็ แคนตาลูป น่าซื้อไปนะเนี่ย ถูกจริง ขายเป็นโลหรือว่าเป็นลูกเนาะ แก้วมังกรนะคะเพื่อนๆกิน กล้วย ส้มโอ นี่มะม่วงเรา <laughs> ม่วงแก้วขมิ้น ไปไหนกันแล้ว นี่อะไร ฟักทองหรืออะไร ฟักทองแบบนี้เฮ้ยพี่กิมฟักทองอันนั้นหรือเปล่า ชามะม่วง ฝรั่ง ใช่ป่ะ
ฟักทองอันนั้นนั่นแหละ
หรือ น่าจะซื้อนะเนี่ย ซื้อส้มป่ะ ส้มเนี่ย
ไม่อร่อยส้มเนี้ย
คือส้มนี้ลูกขาวก็มี ลูกลายก็มี เออน่าซื้อว่ะ ดูสิเนี่ย นี่ 75 บาท ซื้อไหมเกม โอ้ลูกใหญ่ ส้มโอลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ โอ้ส้ม แตงโมลูกนี้ก็ เป็นโล น่า ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงมัน โอ้ลูกชิ้น ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูก ประหยัดจริง ร้านขนม ข้าวเหนียวมะม่วง มะม่วงมัน ใช่ป่ะ
ฟักทองอันนั้นนั่นแหละ
หรือ เออแคนตาลูป ลูกลายๆ เออ มะม่วงหลายอย่างมะม่วงน้ำดอกไม้ มะม่วงแก้วแตงโมลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย มหาลูกใหญ่ โอลูกใหญ่ ส้มโอลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ โอ้ส้ม ใช่ป่ะ
เพราะทองอันนั้นนั่นแหละ
หรือ โอ้ลูกใหญ่ ส้มโอลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแต่ โอ้ส้ม เนี่ยครีม ครีม
ในตู้ก็มีตั้งเยอะแยะ อยู่อ่ะ
เนี่ย พ่อมึงอันเก่าแล้วเป็น
เก่าแล้วอะไรมันอยู่ไปเอาเลย